เก็บหาเด้อแม่ดอก เราไม่สิแจกของเจ้า
โอ้ ทรงภาพทรงภาพ เอาไปเอาเด้อครับเอาไปเอาเด้อพระเจ้าเอาไปเอาเด้อครับ โอ้ กำลังไลฟ์สดกำลังไลฟ์สด แบบเยอะวันนี้แบบเยอะ ได้ โอ้ไลฟ์สดเลยครับ ต้อง ช่อง
โอ้ลูกเดียวลูกเดียว บางลูกกัน
เอา เอาอะไรแสบก็เอาครับ ผมมีหน้าที่เอามาให้เท่านั้นละ
เป็นแนวไหม
ไอ้น้องป้าป๋ามาแล้วเด้อ
อยู่โต๊ะ
อยู่โต๊ะอ่ะอยู่โต๊ะครับอยู่โต๊ะอยู่โต๊ะเพิ่นบอกว่าอยู่โต๊ะอยู่อะไรครับอยู่โต๊ะนู่นอยู่โต๊ะนู่น
อยู่โต๊ะเด้อจ้ะ จ้ะ ยังไปไหนมาให้เนี่ย
ประธานจมลงประธาน
ประธานป้าแล้วประธานบอกเอ้ยประธานใจกูเล็กกูกับเป้าคือกันเด้อว่ะ
โอ้บุญหลายบุญหลายบุญหลายมื้อนี้บุญหลาย
วันนี้ก็มวนแท้ ล้างพักพักไว้ละล้าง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  ล้างล้าง แกงบักล้าง
แก่ยากอยู่เดียวนี่ เดี๋ยวมืออื่นลากันเมื่อมืออื่น
ผู้นี้ก็ล้างผู้นั้นก็ล้าง ตายล่ะ
เอาประธานประธานเอาทำใจนะครับประธานไปเป็นประธานต้องรับบทหนักแน่ผมเคยเป็นมาก่อน
หมดแล้วว่ะ ไอ้ โอ้ยลุบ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  ลุบ
จ้า
หลายคนอยู่โทรศัพท์หลาย ตับหลายเอาย้ายกันไป เอาเลยจ้า
เอา
เอาครับเอาโอเคครับ